สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ และประชาชนทุกท่านที่ติดตามรับชมจากทางบ้านนะครับ วันนี้ผมมี สี่ ประเด็นด้วยกันนะครับ และหนึ่งในประเด็นนั้นก็คือเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ เอ่อเรื่องเรื่องแรกนะครับ การสำรวจและการวางหมุดชั่วคราวในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้วนะครับ ตามที่ท่านได้เห็นกันในข่าวเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ชุดสำรวจร่วมของคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ Joint Boundary Commission หรือ เจ บี ซี ได้เริ่มลงพื้นที่เพื่อสำรวจและวางหมุดชั่วคราว ระหว่างหลักเขตแดนที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบเจ็ด ในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับ การดำเนินการเป็นไปด้วยดีบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายให้ความสำคัญ ซึ่งการที่ทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงดำเนินการวางหมุดชั่วคราวในพื้นที่ได้ เป็นการสะท้อนให้เห็นว่ากลไกทวิภาคี โดยเฉพาะยิ่ง เจ บี ซี ยังคงทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ประเด็นที่สอง การลงพื้นที่ของคณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศประจำประเทศไทย เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาฝ่ายไทยโดยกองทัพบกนะครับ ได้จัดให้ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยจาก สิบเจ็ด ประเทศรวม ยี่สิบ ท่านนะครับ ลงพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ในการลงพื้นที่ครั้งนี้คณะได้รับฟังการบรรยายสรุปเกี่ยวกับสถานการณ์และการปฏิบัติงานด้านความมั่นคงของฝ่ายไทย ในพื้นที่ชายแดนเพื่อประกันความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนไทยนะครับ นอกจากนี้คณะได้สำรวจการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ณจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก ซึ่งเป็นด่านการค้าและด่านที่เกี่ยวกับการเดินทางที่สำคัญนะครับ อยู่ตรงข้ามเมืองปอยเป็ดประเทศกัมพูชา พร้อมทั้งรับฟังการบรรยายสรุปเกี่ยวกับสถานการณ์และการดำเนินการปราบปรามขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติในพื้นที่นะครับ จากนั้นคณะได้เดินทางไปยังบ้านหนองจาน เพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานเก็บกู้ทุ่นระเบิด และเดินทางต่อไปยังบ้านหนองหญ้าแก้ว เพื่อสังเกตการบริหารจัดการพื้นที่ชายแดน และประเมินความเสียหายจากการยั่วยุของฝ่ายกัมพูชา ที่ทำที่เข้ามายังฝั่งไทยเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ <coughs> เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของทุกหน่วยงานไทยในการให้ข้อมูลให้ข้อเท็จจริง เพื่อส่งเสริมสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องและครบถ้วนให้แก่ประเทศต่างๆนะครับ เพื่อชี้ให้เห็นว่าฝ่ายไทยได้พยายามดำเนินการแก้ไขปัญหา ส่งเสริมสันติภาพและปฏิบัติตามข้อตกลงต่างๆ รวมถึง เจ ดี Joint Declaration นะครับถ้อยแถลงร่วมมาโดยตลอด แต่ฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้ที่ละเมิดข้อตกลงและพยายามบิดเบือนข้อมูล ประเด็นที่สามนะครับ สำหรับการแถลงข่าวในวันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับการเผยแพร่ข้อมูลเท็จและข้อมูลบิดเบือนโดยฝ่ายกัมพูชา ฝ่ายกัมพูชายังคงเผยแพร่ข้อมูลเท็จและข้อมูลบิดเบือนอย่างต่อเนื่องครับซึ่งในวันนี้ผมขอยกอีกหนึ่งกรณีให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบนะครับ ตามที่ทุกท่านได้ติดตามข่าวกันนะครับเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกมาให้ข้อมูลว่าคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือ อาเซียน Observer Team เอ โอ ที ฝั่งกัมพูชาซึ่งอยู่ระหว่างการละการลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์ในพื้นในจังหวัดโพธิ์สัตนะครับตรงข้ามตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดต้องยุติการปฏิบัติภารกิจหลังจากได้รับเสียงได้ยินเสียงคล้ายอาวุธมาจากฝั่งไทยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับฝ่ายไทยโดยกองทัพเรือได้ตรวจสอบและออกมายืนยัน แล้วนะครับว่าไม่มีการใช้อาวุธหรือปฏิบัติการใดๆจากฝ่ายไทย โดยผู้ที่อยู่อยู่ในเหตุการณ์ เห็นว่าเสียงดังกล่าวมีลักษณะคล้ายเสียงประทัด มากกว่าจะเป็นเสียงจากอาวุธปืนซึ่งอาจเป็นการสร้างสถานการณ์โดยฝ่ายกัมพูชา เช่นเดิมครับผมขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนเพิ่มความระมัดระวังและใช้วิจารณญาณในการบริโภคและส่งต่อข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะเรื่องเล่าต่างๆจากฝ่ายกัมพูชา โดยท่านสามารถตรวจสอบข้อมูลจากแหล่งข่าวทางการของฝ่ายไทยโดยตรงนะครับ ประเด็นที่สี่และเป็นประเด็นสุดท้ายนะครับการประชุมรัฐมนตรีอินโดแปซิฟิกครั้งที่สี่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ที่บรัสเซลส์นะครับ ตามที่ผมได้เรียนให้ท่านทราบในแถลงข่าวเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเกี่ยวกับการเข้าร่วมการประชุม รัฐมนตรีอินโดแปซิฟิกครั้งที่สี่ระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กรุงบรัสเซลส์ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วนะครับขณะนี้ท่าน กำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ที่บรัสเซลส์นะครับโดยเมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีได้เข้าร่วมและมี คำกล่าวในงานเลี้ยงรับรองระหว่าง อาหารกลางวันระดับรัฐมนตรี อี ยู อาเซียน หรือ อี ยู อาเซียน Ministerial Lunch โดยย้ำความสำคัญของระบอบอนุ ภูมิภาคนิยมและพหุภาคีนิยมท่ามกลางความผันผวนของภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ของโลกนะครับ พร้อมทั้งย้ำความส่งเสริม การความร่วมมือในเรื่องสำคัญที่มีผลกระทบกับทุกภูมิภาคนะครับอาทิการแก้ไขปัญหาข้ามพรมแดนโดยเฉพาะการหลอกลวงทางออนไลน์ รวมถึงความเชื่อมโยงของห่วงโห่วงโซ่อุปทานพลังงานสะอาดและการเปลี่ยนผ่านทางดิจิทัลนะครับนอกจากนี้ท่านรัฐมนตรียังได้พบหารือทวิภาคีกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ อีกสี่ประเทศนะครับได้แก่เอสโตเนียโรมาเนียเยอรมันและเดนมาร์กนะครับและที่กำลังจะพบเพิ่มเติมอีกสี่ประเทศนะครับและหนึ่งองค์กรได้แก่เนเธอร์แลนด์ สโลวาเกีย ลัตเวีย เบลเยียม และสหภาพยุโรป ซึ่งจะพบกันในวันนี้นะครับ โดยในการพบหารือทวิภาคีท่านรัฐมนตรีได้ผลักดันผลประโยชน์ของไทยในมิติต่างๆกับคู่สนทนาและได้ขอรับการสนับสนุน และได้เชิญประเทศเหล่านี้ให้เข้ามาร่วมการประชุมระหว่างประเทศว่าด้วยหุ้นส่วนระดับโลกเพื่อต่อต้านการหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพนะครับในเดือนหน้า และยังเป็นโอกาสครับที่ท่านได้ชี้แจงข้อเท็จจริงและจุดยืนของไทยต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาด้วย สำหรับ การประชุมรายการหลักๆที่กำลังดำเนินการอยู่ระหว่างขณะนี้เนี่ยนะครับผมจะนำมาเรียนสรุปผลการประชุมให้ท่านทราบในโอกาสต่อไปนะครับ ก่อนจะจบผมขอย้ำนะครับว่าประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นที่จะยุติความขัดแย้งกับกัมพูชาโดยสันติวิธี แต่ก็พร้อมที่จะดำเนินการอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศรวมทั้งความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนไทยครับ จากนี้ผมขอพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Good afternoon to the members of the press and the public. Today I have four key updates, one of them uh, and, and one regarding Thai-Cambodia border situation, including other issues. First, the joint survey and emplacement of temporary markers in Ban Nong Chan and Ban Nong Ya Kaew areas. As you may have heard, on the nineteenth of November twenty twenty-five, the joint survey team of the Thai-Cambodia Joint Boundary Commission, or the J B C, commenced on-site operations to survey and emplace temporary markers between boundary pillars number forty-two to forty-seven in the area of Ban Nong Chan and Ban Nong Ya Kaew, Khok Sung District, Sa Kaeo Province. The operations so far have been smooth. These are areas of mutual importance for both countries. We are pleased to see the technical teams of both sides are able to work together towards the same goal. This demonstrates the bilateral mechanism, such as the J B C, are still effectively functioning. Secondly, a site visit of the foreign defense attachés in Thailand. On the nineteenth of November, the Royal Thai Army arranged a site visit to Sa Kaeo Province for foreign defense attaché based in Thailand, totaling twenty participants from seventeen countries. During the visit, the delegation received a briefing on the security situation along the Thai-Cambodian border and Thailand's security operations to ensure the safety and security of the Thai people. The delegation also observed the work of Thai officials at Ban Klong Luk Permanent Border Crossing Point, a major gateway for trade and travel, located opposite Poipet City, Cambodia.
They were also briefed on the security situation and Thailand's effort in combating transnational crime, criminal networks operating in the areas. <clears throat> The delegation proceeded then to Ban Nong Jan to observe mine clearance operations, and then to Ban Nong Ya Kaew to observe border area management and assess the damage resulting from the incident on the twelfth of November, in which the Cambodian side opened fire into Thai territory. <clears throat> This field visit is another example of our effort to provide the international community with facts, accurate and comprehensive information for the correct understanding of the situation. They were able to see how Thailand has been advancing peace building and honoring commitments made, including the joint declaration all along. On the contrary, it was Cambodia that violated agreements and attempted to fabricate false narratives. On my, uh, third on my agenda is the dissemination of false and distorted information by the Cambodian side. The Cambodian side continues to disseminate false and distorted information, and today I wish to raise one more example. As you are all aware, on the nineteenth of November twenty twenty-five, the Cambodian Ministry of Defense reported that the ASEAN Observer Team from Cambodia's side has had to suspend the field mission in Posat, located opposite Chamrak sub-district, Mueang District, Trat Province. They claimed that the suspension took place after hearing a weapon-like sound coming from the Thai side. On this false allegation, the Royal Thai Navy has already clarified that after thorough investigation, it was confirmed that there was no such use of weapons by the Thai side. Those present at the scene viewed that the sound resembled firecrackers more than gunfire, suggesting that it may be another incident orchestrated by the Cambodian side to discredit Thailand. As always, I would like to ask for cooperation of the public to exercise greater caution and discretion with the information received before sharing, especially those coming from Cambodian side. We recommend the public to also verify information with Thai official sources. And last on the agenda, the Ministry of the Minister of Foreign Affairs participation at the fourth E U Indo-Pacific Ministerial Forum, or the I P M F, in Brussels. As I mentioned uh, during my press briefing last Wednesday, Foreign Minister Sihasak Phuangketkeow is now in Brussels, attending the fourth Indo-Pacific Ministerial Forum. Yesterday, Minister Sihasak attended and delivered a speech during the E U ASEAN Ministerial Lunch. He emphasized the need to strengthen regionalism and multilateralism amidst global geopolitical Geopolitical and geoeconomic uncertainties. He also underscored the importance of strengthening cooperation on issues that have impact across regions, such as addressing transboundary challenges, particularly online scams, and promoting supply chain connectivity, clean energy, and digital transformation. The Foreign Minister also had the opportunity to hold bilateral discussions with foreign ministers from four countries, namely Estonia, Romania, Germany, and Denmark. Another four countries and one organization are also in the pipeline for discussion today, namely the Netherlands, Slovakia, Latvia, Belgium, and the E U. These bilateral meetings provided an opportunity for Thailand to advance various national interests and also to share the facts and Thailand's stance regarding Thailand-Cambodia border situation. The Foreign Minister also invited them to attend the International Conference on Global Partnership Against Online Scam that Thailand will host next month. The main session of the forum are taking place at the moment and throughout the day. I will provide further summary of the participation of the Foreign Minister in the, in the remaining activities in the next opportunity. And before concluding, I, let me reaffirm Thailand's commitment to the peaceful resolution of differences. <clears throat> Thailand reserves, however, our rights to take necessary actions to safeguard our sovereignty and territorial integrity and to ensure the safety of the Thai people. And that ends my, my um, press conference of today. I would like to thank you for attending. I will now open the floor for any questions. เชิญถามได้หากมีคำถามนะครับ
ครับท่านโฆษกครับ ขอถามถึงประเด็นที่ก่อนหน้านี้มีอินฟลูเอนเซอร์อินฟลูเอนเซอร์ไทยที่ไปแสดงท่าทางเต้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะว่ามันจะเป็นจุดที่ทำให้กรมการกงสุลเนี่ยจะต้องพิจารณาในการเตือนคนไทยที่จะไปเที่ยวให้มากขึ้นไหมในเรื่องนี้เพราะอาจส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ครับ จริงๆ กรมการกงสุลจะเตือนคนไทยที่เดินทางไปอยู่แล้วนะครับ ให้เคารพใน <coughs> โทษครับในสถานที่ในประเทศที่ที่ตนจะเดินทางไปแต่เป็นการเตือนแบบแบบ generic เป็นการเตือนโดยทั่วไปนะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ที่ญี่ปุ่นตามที่ท่านคงได้ยินท่านรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์มานะครับ ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรกระทำเมื่อคำนึงถึง context ของประเทศญี่ปุ่นที่เป็นประเทศที่รักระเบียบนะครับ และมีทำอะไรอยู่ในกฎเกณฑ์ ก็ผมไม่แน่ใจว่ากรมการกงสุลจะเตือนคนไทย เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะไม่ได้ทำแต่ว่าก็จะก็จะก็จะย้ำคำเตือนในในภาพรวมไปว่า ก็ไม่ไม่ไม่ควรก็ควรให้เกียรติให้ความเคารพกับประเทศ เจ้าบ้านที่เราไปเยือนนะครับปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีของเขา ส่วนการ เตือนเป็นรายประเทศผมผมต้องหารือกับทางอธิบดีกรมกงสุลอีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วกรณีเนี้ยฮะมันจะทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยทบทวนเรื่องการให้ฟรีวีซ่ากับนักท่องเที่ยวคนไทยไหมมีผลหรือเปล่าฮะ
ณจุดนี้ยังครับคือก็เราก็ยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆนะครับ ก็หวังว่าไม่นะครับเพราะว่าก็อย่างที่เรียนเป็นเป็นคนกลุ่มน้อยนะครับก็ ก็เราก็จะอธิบายให้เขาทราบว่าเราจะมีการตักเตือนจริงๆสังคมก็ได้ตักเตือนเขาไปเยอะแล้วนะครับ
เอ่อมีความชัดเจนเรื่องทหารกัมพูชาเอากำลังไปล้อมที่ช่องบกหรือยังคะจากช่องห้าค่ะ
จากไหนเอ่ย ครับ
มีความชัดเจนเรื่องทหารกัมพูชาเอากำลังไปล้อมที่บริเวณเนินช่องบกหรือยังคะ
ยังไม่มีครับยังยังผมยังไม่ได้
เอ่อ
ยังไม่ได้รับรายงานเรื่องเรื่องช่องบกใดๆนะครับ
เอ่อแล้วไทยจะมีการตอบโต้อย่างไรกับข่าวปลอมคะจะมีการแถลงโต้รายวันไหมหรือว่ามีการตั้งศูนย์เพิ่มเติมไหมคะ
คือ เดี๋ยวนะฮะตราบใดที่มันมีการทำข่าวปลอมเนี่ยท่านก็จะเห็นผมออกมาตอบโต้คนแรกที่ตอบโต้มักจะเป็นฝ่ายความมั่นคงนะครับเพราะเขาอยู่ในพื้นที่ดังที่ท่านเห็นเรื่องเรื่องประเด็น เสียงเสียงเหมือนปืนนะครับแต่จริงๆเป็นเสียงประทัดเนี่ยนะครับก็ทางทหารเรือทรก็ได้ออกมาทันทีนะครับ ดังนั้นแล้วผมก็จะมาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสมอนะฮะ เราเราย้ำหลายหนนะครับว่าหนึ่งในความตกลงก็คือการ จาก เจ ดี นะครับจริงๆจาก เจ บี จี บี ซี ด้วยซ้ำไปคือการกระทำการยุติการกระทำอันเป็นการยั่วยุนะครับ ซึ่ง เรื่องอย่างนี้การใช้ misinformation หรือการใช้ข่าวเท็จ มันเป็นการยั่วยุนะครับให้เกิดความเข้าใจผิดยั่วยุให้เกิดความ สับสน ดังนั้น เราก็จะตอบโต้อย่างนี้นะครับ แต่ว่า เราไม่ได้ตอบโต้ผ่านทางสื่ออย่างเดียวนะครับทางคณะผู้สังเกตการก็ดีทาง ผู้ช่วยทูตทหารที่เขาลงไปในพื้นที่เขาก็ได้ทราบจากพื้นที่ด้วยนะครับ ในส่วนของการมีการตั้งศูนย์ไหมมันมีศูนย์ป้องกันข่าวปลอมอยู่แล้วนะครับภายใต้กระทรวง ดิจิทัลนะครับ ซึ่งเราก็จะ ได้เราได้ไม่ใช่จะเราเราได้ประสานกับเขาเป็นการใกล้ชิดยิ่งขึ้นตอนนี้มันทำให้หน่วยงานไทยมีการสอดประสานความร่วมมืออย่างใกล้ชิดมากกว่าเดิมเยอะมากนะครับเพราะมันตอบโต้กันรายวัน ดังนั้นก็ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานความมั่นคงหน่วยงาน ด้านการต่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศ หน่วยงานกระทรวง ดี อี นะฮะกรมประชาสัมพันธ์ทุกคน on board หมดทุกคนก็ประสานกันใกล้ชิดในการตอบโต้สิ่งเหล่านี้ครับ โอเคนะครับถ้าไม่มีคำถามอะไรเพิ่มขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ